การแสดงบนเวทีด้านหลังของดิฉันตอนนี้นะคะ คือการแสดงโนราจากคณะเจษฎาสุประชัยค่ะ เดินทางมาไกลจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เป็นการแสดงที่มีลีลาอ่อนช้อยงดงามค่ะ แต่นี่เป็นเพียงน้ำจิ้มส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะภายในงานวันนี้มีโนราหลายคณะผลัดเปลี่ยนคิวกันมาขึ้นแสดงบนเวทีค่ะ หนึ่งในไฮไลท์ที่เพิ่งผ่านไปนะคะ คือโนราแขกสองภาษาที่เดินทางมาไกลจากจังหวัดนราธิวาสเพื่อมาร่วมเฉลิมฉลองโนราภูมิปัญญาแห่งแผ่นดินในวันนี้ค่ะ การขับอีเคภาษามาลายูเคล้าเสียงซอรือบับเป็นหนึ่งในอัตลักษณ์ที่สะท้อนว่าโนราแขกเป็นศิลปะที่ผสมผสานระหว่างโนราและมะโย่ง แม่ต่อยนุชนาถละอองศรีผู้สืบทอดรุ่นที่ห้าหัวหน้าคณะโนราแขกสองภาษาอุดมศิลป์ศิษย์พ่อหนูเล่าว่าโนราแขกถือเป็นการแสดงที่หาดูยากนิยมเล่นกันแค่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้นอย่างวันนี้ก็พาคณะเดินทางมาจากหมู่บ้านเชิงเขาอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสเพื่อมาแสดงในงานเฉลิมฉลองโนราภูมิปัญญาแห่งแผ่นดินครั้งนี้ตั้งใจจะมาแสดงโนราบันเทิงเพื่อให้พี่น้องภาคใต้ตอนบนได้ชมค่ะ ปัจจุบันโนราแขกสองภาษาในสายตระกูลของแม่ต๋อยเหลือผู้สืบทอดเพียงแค่สองคนเท่านั้นเพราะยากทั้งเรื่องการขับร้องสองภาษาและเพลงที่ใช้บรรเลงซึ่งต้องเรียนรู้กับปราชญ์ท้องถิ่นและไม่มีการบรรจุไว้ในระบบการศึกษาเหมือนโนราทั่วไป
โนราแขกมันมีความแตกต่างอยู่ที่คือหนึ่งการท่ารำซึ่งมีท่ารำของของมะโย่งแล้วก็ดนตรีอาจจะเป็นดนตรีบางครั้งอาจจะเป็นดนตรีแบบเครื่องมะโย่ง ซึ่ง โนราแขกมันจะต้องมี เครื่องเป็นทนสองใบตัวแม่กับตัวลูกแล้วก็ของ
ไม่มีในใต้ตอนบนมีแต่ใต้ตอนล่างผมมีสามจังหวัดครับผมมีหาดูได้ตามสามจังหวัดชายแดนครับผมนี่ดูได้ดูครั้งที่สอง
แตกต่างกันครับผมเพราะว่าเป็นปีเป็นปีโซนาครับเป็นปีแขกครับผม ก็แตกต่างจากปีของ
ได้
ของของของปีใต้ก็ แตกต่างเยอะสมควรเลยครับแล้วก็คนละสำเนียงด้วย
นอกจากนี้นะคะยังมีนิทรรศการนับโยนสาวย่าลูกหลานโนราจัดแสดงองค์ความรู้เกี่ยวกับโนราซึ่งวันพรุ่งนี้ก็จะมีเสวนานับโยชน์สาวย่าลูกหลานโนราในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีคุณผู้ชมทางบ้านสามารถติดตามไลฟ์สดได้ทาง Facebook และ YouTube ThaiPBS และ Thaibunterng ThaiPBS ค่ะ หลังจากนี้นะคะอีกไม่กี่อึดใจจะเข้าสู่พิธีกรรมสำคัญของงานในวันนี้แล้วค่ะนั่นคือพิธีกรรมโนราโรงครูซึ่งก็ได้คณะโนราไข่น้อยดาวจรัสศิลป์มาทำหน้าที่ราชครูโนราในวันนี้ค่ะซึ่งพิธีกรรมนะคะจะดำเนินไปถึงวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามบรรยากาศได้ทางรายงานข่าวเช้าในวันพรุ่งนี้ค่ะ